คลิปนี้จะพามาดู 12 ล้อกระบะคอกมิเนียมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยกระบะกว้าง2.55 เมตร สูง2.50 เมตร ยาว7.80 เมตรนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็น Isuzu Giga นะครับ 12 ล้อนะ เครื่อง Isuzu 6SD1 ครับ อันนี้ก็ปั๊มสายเนาะ เครื่องปั๊มสายครับโบอินเตอร์ เนี่ยฮะ ตัวนี้มานี่รู้สึกว่าจะเป็น340นะครับ ตามที่เฮียเขาบอกนะ เนี่ยครับ ปั๊มสายนะอันนี้ ซึ่งในเครื่องของ SD1 เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่อง ตัวเดียวกับ Isuzu Deca 320 หรือว่า 27 บ้านเรานะครับ หรือว่าจะเป็น Rocky 240 บ้านเรานะ CC มันนี่ก็จะเท่ากับ 6UZ 36 นะฮะ 6UZ อ่ะ พวกเครื่องของ Isuzu 360 ตัวใหม่นะ CC เท่ากันครับ 9,800 กว่าๆเนาะประมาณนี้ ไม่ถึง 10,000 CC ไม่ถึง 10 ลิตรนะ ไม่ถึง 10,000 CC ขนาดก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ นี่เลย 6SD1 คัสซีรหัส CXG ครับ บันไดหน้ายาว นะ เดิมทีมาเนี่ย มันก็จะเป็น 8 ล้อนะ 8 ล้อ แล้วก็เอามาแปลงเป็น 12 ล้อนะครับ ก็ยัดแท่นหลังไป เบรกน้ำนะครับ ตัวนี้นี่ก็เป็นเบรกน้ำนะ ก็ทำสีเขียวมิ้นท์ครับ เดี๋ยวก็จะการแปลงหน้านะ เป็นกิก้า กิก้าตัวไฟตั้งอ่ะนะ อันนี้ก็ใส่ฝากระโปรงแล้ว หน้าตารางนะครับ พอแปลงหน้าแล้วหล่อแน่นอนครับ ทำสีเขียวมิ้นท์นะ นี่หัวนอก คัสซีนอกไทยญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ก็นำเข้ามายกคันเลยนะ 2 คันหน้า 12 ล้อ เพลาเดียว นะครับ นี่กระบะมิเนียม กระบะมิเนียมพื้นเลสนะครับ พื้นเลสอันนี้ ท้ายนะประมาณนี้ครับ บั้นท้ายนะ สวยๆเลยครับ เครดิตดี เอกสารดีๆ มีรถ มีกิจการของตัวเอง มีอะไรที่แน่นอนอ่ะ ก็สามารถซับดาวได้เลยนะครับ ซับดาวได้นะ แต่เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขต้องคุยกันที ต้องมาคุยกันทีนะครับ เงื่อนไข มีเงื่อนไขอยู่เนาะ ก็ ยังว่างอยู่นะครับ ราคาเบาๆเลยนะ คันนี้นะ ราคาเบาๆเลย ยังว่างอยู่ ใครจะจีบก็จีบเลยครับ ใครจะจัดก็จัดเลยนะ รีบๆเลย เดี๋ยวหมด ก็พร้อมใช้เลยนะครับอันนี้ถ้าซื้อไปเนี่ยก็พร้อมใช้เลย พร้อมมาวิ่งงานได้เลยนะครับ เบรกน้ำนะครับผม นี่ฮะ เบรกน้ำนะ แพ้หลังก็อีสุนะครับแพ้หลัง เป็นแหนบ แบบสามสาแรกนะครับแท่นแบบสามสาแรก แบบนี้เนี่ย ที่ก็ทำมาอย่างนี้ส่วนหนึ่งอ่ะคือเรื่องน้ำหนักของเพลานะครับ เพราะว่าเพลาจักรอ่ะมันอยู่เพลานี้ เนี่ยเพลาจักรที่เพลาตามนะครับถ้าเกิดว่า ไอตัวเพลาโบกี้เนี่ยมันกดตรงกลางเนี่ยบางทียังไง เวลาขึ้นเขาอย่างเงี้ยแรงกดเพลามันจะลงสม่ำเสมอทำให้ไอ้ล้อจักรเนี่ยมันดิ้นนะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นเพลาเดียว ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามัน เยื้องเพลาโบกี้มาไว้ข้างหน้ามาแบบใกล้ๆแบบล้อจักรอะทำให้น้ำหนักที่มันกดลงมามันจะไปทางล้อจักรมากกว่าทีเนี้ยเวลาขึ้นเนินหรือว่า ขึ้นดอยนะครับเวลาฝนตกอย่างเงี้ยโอกาสที่แบบว่า ยังไงอะโอกาสที่มันจะฟรีอะมันก็ค่อนข้างจะมี น้อยกว่านะครับ มันก็ยังดีกว่าเนาะเอาจริง อารมณ์ก็น่าจะประมาณคล้ายๆแบบถุงลมยกเพลานะครับเวลาขึ้นเขาเงี้ยอย่างหัวลากอะถ้าเกิดเพลาเดียวอะไม่ยกเพลาขึ้นอะมันก็จะฟรีทิ้งใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายกถุงลมขึ้นอะมันก็ยกถุงลมเพลาตามนะ มันก็จะแบบ แรงกดเพลาอะยังไงน้ำหนักมันก็ถ่ายเทไปล้อจักรมากขึ้นประมาณนี้ ทำให้มีแรงกดเพลาล้อ มีแรงกดมากขึ้นตะกุยได้แบบ โอเคกว่าเดิมแน่นหนึบกว่าเดิม รายละเอียด detail ครับมาดูกันฮะ ใครสนใจก็โทรเบอร์โทรนะครับหรือว่าจะ ทักไลน์มานะ 0985602171 แอดนะครับ คันนี้เนี่ยก็เป็นรถของร้านปณพัฒน์นะครับเฮียป๊อปส่งมาต่อ เฮียป๊อปสั่งต่อขายเลยครับสั่งต่อให้ลูกค้าดูเลยนะ ลูกค้าจะได้แบบ เห็นตัวจริงนะ มาดูพื้นกันนะฮะพื้นเข้าประมาณนี้ทุกคน นี่ครับพื้นประมาณนี้ พื้นเลสนะฮะพื้นเลส แผงข้างก็คุยเลสด้วยนะ มีเนียมนะครับเลสเต็มนะเลสเต็มมีเนียมเต็มใบเลยครับอันนี้ ข้างบนก็เป็นเลสด้วยนะ ยาว7.8 เมตรนะครับ มีอะไรอีก เดี๋ยวให้ดูอีก ชายน้ำนี่บันท้ายนะครับ บานพับนะฮะ ของแต่งประมาณนี้ครับรถล่องครับ บางคนซุ้มล้อเลดนะครับ กระดูกนะฮะประมาณนี้ สไตล์ช่างดอนครับ อู่ช่างดอนบ้านโป่ง อู่เก่าแก่ครับอู่มีชื่อมานมนานนะ ไว้ใจได้นอนครับงานฝีมือ อันนี้ก็จะได้ถังมิเนียมด้วยนะครับถังน้ำมันมิเนียมอันนี้ก็มา300กว่าลิตร ชายน้ำนะฮะนี่ ดาวก็ได้ครับหรือว่าซื้อสดก็ได้นะหมดได้หมดเลย มีระบบไฟแนนซ์ไว้รองรับนะครับ เรื่องราคาก็ทักมาทีนะฮะ ทักกันมา หรือว่ายังไงอะไม่ต้องมีรถก็ได้ฮะลองทักมาดู บางคนซุ้มล้อเลด อันนี้ ซุ้มล้อ ล้อตามนะครับ คันหน้าคันตามนะ อันนี้ก็ ยิงหมดไปด้วย8น็อต ถังน้ำมันมิเนียม นี่นะฮะ คานประมาณนี้ นี่ ร้านนี้เนี่ยคือระบบช่วงล่างอ่ะเขาจะเก็บให้หมดเลยนะครับ ระบบช่วงล่างนะ เบรก นะครับ ชุดเพลาท้าย ระบบทุกอย่างนะก็เช็คให้พร้อมใช้นะครับเปลี่ยนของเหลวใหม่ทั้งคันนะ ของเหลวใหม่หมดนะครับแล้วก็อันนี้จะได้ ล้อใหม่นะกระทะใหม่แล้วก็ยางใหม่ด้วยทั้ง12เส้นนะครับ ยางใหม่หมดเลยนะทำสีใหม่เก็บภายในใหม่กระบะใหม่นะครับ ราคาก็เล้าๆเลยนะครับยังไงก็ลองทักมาดูครับทุกคน รับประกันว่าถูกใจแน่นะ ถ้าเราถูกใจนะ ถ้าเราชอบยังไงก็ถูกใจนะ เนี่ยฮะ ราคาเบาๆครับผมสับกีก้านะคันนี้ ทวนอีกรอบครับเครื่อง Isuzu 6SD1 นะแล้วก็เกียร์ธรรมดา7 สปีด นะครับ ประมาณนี้ฮะ2เพลาเดียว ซึ่งไอ้เครื่อง 6SD1 เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่อง ตัวเดียวกับ Isuzu Deca 320หรือว่า27บ้านเรานะครับหรือว่าจะเป็น Rocky 240บ้านเราอะนะ CC มันนี่ก็จะเท่ากับ 6UZ 36นะฮะ 6UZ อะ พวกเครื่องของ Isuzu 360ตัวใหม่นะ CC เท่ากันครับ 9,800 กว่าๆเนาะประมาณนี้ ไม่ถึงหมื่นลิตรครับ ไม่ถึงหมื่นซีซี ไม่ถึง10ลิตรนะไม่ถึงหมื่นซีซี ขนาดก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคทุกคน เจอคลิปหน้าครับ